สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราก็จะมาเล่นแบบ Toilet Tower Defense นะ กับอัปเดตใหม่ของเขา ซึ่งอัปเดตเขาก็เป็นอัปเดตกับ Food Update นะ กล่องอาหารอัปเดต อันแรกก็เป็นกล่องอาหารนะ แล้วก็ แล้วก็อะไรเนี่ย ไททันกระบองเพชร แล้วก็ต่อไปก็เป็นอะไรอะ ไททันสปาเกตตี้แมน ไม่ใช่ ต่อไปก็เป็นอะไรอะ กล่องมะพร้าวเหรอ กล่อง coconut แล้วก็ไททันบอมบ็อกแมนก็คือตัวนี้นะ ส่วนวิธีการได้กล่องอาหารเนี่ยก็มาที่ shop นะ นี่ใช่ไหมกล่องอาหารน่ะ ใช่ แล้วก็ต้องเติมทั้งหมด สามร้อยเก้าสิบเก้า Robux โคตรแพงเลย แล้วก็กล่องอาหารวิธีการได้ก็ต้องมานี่ Summer Event นะ นี่ ตรงนี้ แล้วก็ต้องเล่นให้ชนะนะ แล้วมันก็จะได้กล่อง coconut เออ แล้วตรงนี้คืออะไร มันเป็นอะไรเนี่ย เป็นบอร์ดอะไรวะ Top Coconut Chest Crate Open เปิดกล่อง coconut อะไรวะ ก็มันก็จะเป็นบอร์ดอะไรก็ไม่รู้ โอเค เดี๋ยวเราไปดูราคาใน Trading Plaza เลยดีกว่าว่ากล่องมันอยู่ที่ราคาเท่าไหร่ แล้วก็ตัว unit นะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูราคาของมันกันเลยดีกว่า เออ อยู่ไหนเนี่ย โอเค ในส่วนของ อะไรวะ นี่นะกล่อง พันสามเลยเหรอวะ ชื่อกล่องแม่งแพงจังวะเนี่ย อันนี้เป็นแค่กล่อง coconut นะ ที่ได้จากด่าน แล้วก็กล่องอาหาร อ่าวิเฮียแม่งอ่านสต็อกไปละ ตัวนี้ เออ นี่ใช่ แล้วเหมือนตัวนี้มันจะได้กับจากไอ้กล่องนี้นะ ใช่ไหมเอ้ย ไม่ใช่เหรอ ตัวนี้มันได้จากกล่องนี้ไหม ใช่ มีคนได้แค่สามสิบสามไม่งอ แล้วก็ไททันสปาเกตตี้แมน มีคนได้น้อยจังวะเนี่ยไอ้เหี้ย ไอ้ท่าพัดลมยังยังอยู่นะ เหลือเวลาอีกยี่สิบวันเท่านั้น รีบๆไปซื้อกันละ มาดูซิว่ามันมีตัวเหี้ยอะไรขายมั่ง อะไรเนี่ย แฮมเบอร์เกอร์ โอ้โห ราคาสามพัน เจม มึงขายกะเอารวยเลยหรือไงวะ โอเค ช่างแม่ง และผมไปลงด่านใหม่มา ซึ่งแม่งโคตรยากเลยกว่ากูจะได้โคโค coconut crate มาเนี่ย ผมไปลงด่านมานะ ผมไม่ได้ซื้อมานะเนี่ย โอเค เดี๋ยวผมจะให้ดูคลิปว่าผมลงด่านมาจริงๆ เนี่ยคลิป ตอนนี้เรามาถึง wave ที่ ห้าสิบแล้วสำหรับด่าน เอ่อ โอเคนะ ตอนนี้ผมได้ทำการมาถึง wave ที่ห้าสิบแล้วสำหรับด่านไอ้นี่ ด่านอะไร ด่าน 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 เอ่อ ด่านทรายนะ wave ห้าสิบแล้วก็ต้องขายซานต้านะ ขายไป ขายไป ฮาร์สต็อปไป แอสโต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  ชนะเหรอ เฮ้ย เลือดฐานเหลือหกร้อย เฮ้ย เฮ้ย โหยเฮียกูรอดได้ไงวะเนี่ย และนั่นแหละครับ พึ่งด่านมันโคตรยากเลย ก็ถ้าเกิดใครไปลงก็ผมแนะนำว่าให้เอาตัวต้นเกมไปแล้วก็ให้แล้วก็ให้เอาเพื่อนไปหนึ่งคนนะไม่งั้นมึงมึงตายแน่ และบอสปูเลือดแม่งประมาณสี่สิบล้านนะโอ้โห โคตรยากเลย มา เดี๋ยวจะมาเปิดกล่องกันเลยดีกว่า คุณต้องการเปิดหรือไม่เปิดมา มาขอตัวดีๆเนอะขอตัวดีๆดีๆเฮ้ย โอ้ โคโคนัท โอ้ my god อย่างน้อยกูก็ไม่ได้ไอศครีมอะ โว้วโคโคนัทมา นี่เราไปรีวิวกันเลยดีกว่า Toilet City นะเดี๋ยวกัน เอาตัวเลยไปดีนะ เอาแล้วเราเอาตัวอะไรออกดีอะ นี่ไปมึงออกไปแอสโต ให้ตัวนี้กูได้เชิดฉายมาเลย let's go โอเคนะระดับที่ผมจะลงก็คือ Nightmare นะ อันดับแรกเราจะลงในส่วนของซานต้าไปนะฮะ ซานต้าลงตรงไหน ตรงนี้แล้วกัน ค่าวางแปดร้อยเลยเหรอ เร็วๆดีเอ้า เนี่ย skip ละ นี่เราจะตัดภาพไปตอนที่เราวางไอตัว Coconut Cameraman นี้ได้เลยนะครับ โอเคนะครับตอนนี้เราวางในส่วนของ Coconut Cameraman ได้แล้วเดี๋ยวก่อน ครับตรงเงินก่อนนะครับ skill ของเขาก็จะเป็นอะไรเนี่ย การปล่อยลูกบอล ลูกบอลเอ้ยไม่ใช่ดิการปล่อยมะพร้าวไปนะ ตีเป็นหมู่ปะเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อัพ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 ก่อนอัพตรงเงินก่อน ตีเป็น ตีเป็นกลุ่มในบางช่วงนะครับตอนที่มันอยู่ติดติดกันจะตีเป็นหมู่นะ เนี่ย แล้วไม่ใช้ได้เลยนะเริ่มต้นเนี่ย แต่ค่าอัพแอบแอบแพง เราจะอัพเลยนะ กูไม่เห็นตัวอะไรผ่านไปแบบๆไอ้เหี้ยแม่งหลุดได้ไงเนี่ย เดี๋ยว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  แล้วกันแล้วกันแล้วกันแบบแป๊บนึงครับมีตัวหลุด เดี๋ยวจะรีบจัดการให้ไวที่สุด skip ไปเร็วๆดีวะ โอเค ขั้นต่อไปสองพันสี่กูไม่กูไม่มีตังค์ไอเวรเลย ขออัพตัวเงินก่อนนะ โอ้โห cooldown ถือว่าน่าเลยเนี่ยสองวิเนี่ย แต่ว่าถ้าเกิดเราอัพอีกขั้นหนึ่ง cooldown จะลดเหลือหนึ่งวินะ มอนแม่งเริ่มมาถี่ละ อัพไป โหคนนัดมึงปล่อยให้มอนหลุดได้ไงกูอัพแม่งเลย คราวนี้เป็นการยิงปืนว่ะ ยิงปืน ขั้นต่อไป ศูนย์จุดห้า เหรอ อัพก่อน คราวนี้เป็นการยิงปืนครับจากการที่ปล่อย ถือว่าเถื่อนใช้ได้เลยนะเนี่ย ถือว่าเถื่อนนะ พี่มันมันหลุดได้ไงอ่ะ โอเค ขั้นปลาเถื่อนมาแล้วเว้ย damage ห้าพัน cooldown ศูนย์จุดห้าระยะสามห้าเฮีย โอ้โหมึงก็มาป้าเถื่อนเกินไอ้สัส ขออนุญาตวางเลียพาคอน ปล่อยเปล่าเนี่ย โดนโดนโดนสตันทีเดียวแม่งหลับเลย โคโคนัทอีกตัวมา ตัวเงินกูตันแล้ว เนี่ยมึงเจอโค โคโคนัทกูล่างป่าป่าเถื่อนไอ้สัส บุ่ม เท่ากับว่า ดี พี พี เอส มันก็ต้องเป็นหมื่นหนึ่งใช่ไหม เฮ้ยอย่าหลุดดิเดี๋ยวมึงเจอโคโคนัทกูแน่ ว่าเราต้องบูตระยะให้มันว่ะ แม่งน่าจะไม่ไหวแล้วแหละ ง่ายๆคือตัวแม่งกากเลย และตัวมันก็มีอะไรก็ไม่รู้ลำแสงออร่าด้วย เฮ้ยดูเหมือนว่า ดูเหมือนว่าภาพมันจะสดขึ้นมั้ยเนี่ย ภาพแมปแบบสวยสวยขึ้นหนึ่งเปอร์เซ็นต์ โอ้โหอัพแค่สี่ขั้นแม่งแม่งแม่งก็ตันละ โอเค ต่อไปคือการบูตระยะ เราต้องบูตระยะให้มันว่ะไม่ไม่งั้นตัวแม่งจะกล้าเกินไป กองทัพโคโคนัท จะไหวหรือเปล่า ไม่น่าไหวหรอกไอเวน ทำไมมันกล้าจังวะน่ะ กองทัพโคโคนัทอือหือ เสียง sound effect สุดสมจริงไอ้เหี้ย ทำไมโคโคนัทกูมันป้าเถื่อนอย่างนั้นอะ ขออนุญาตขายนะ เพราะว่ามึงมันมันไร้ค่า อัพต่อเลย เสียงแม่งดังเกินไปกูรับไม่ได้ ช่างแม่งเหอะ เพราะเสียงกูก็น่าจะดังพอ ไหมวะ กูจะวางโคโคนัท กูจะวางมึงให้ได้ เยอะที่สุดในโลก เสียงยังดังเลยเฮีย กูปรับเสียงเท่าไหร่เนี่ย กูปรับเสียงหนึ่งแล้วเสียงมึงดังได้ไง อีกเวรเลย โอ้ชิบหายละ โคโคนัทจะไม่ทำให้กูผิดหวังแน่นอนเว้ย เพราะพวกเราคือกองทัพโคโคนัท ไปบุกหน้าบ้านมันซะ โคโคนัทกูโดนสตันได้ไง ฮ่าฮ่าโคโคนัทกูผู้ไม่ไม่มีใครสามารถมาหยุดยั้งโคโคนัทกูได้เว้ย เราคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ เพราะว่ามันน่ายาวแน่เลยใช่นั่น สรุปคือตัวนี้กากนะ อย่า อย่า อย่าไปหาใช้สัตว์ วิดคลิป